มาทำเมนูเพื่อสุขภาพดีกันค่ะ ปอเปี๊ยะสด สเต็กไก่ แล้วก็มิโซะซุปค่ะ
ก็คือผักที่แม่แหม่มจะห่อนะคะ เพื่อนๆเลือกผักที่เพื่อนๆชอบได้เลย แม่แหม่มใส่เนื้ออกไก่เนื้อกุ้งแล้วก็อะโวคาโดเข้าไปด้วยนะคะ แผ่นแป้งนะคะ แผ่นแป้งเวียดนาม ก็เอามาชุบน้ำก่อนนะคะ ชุบน้ำแบบนี้ ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะนุ่ม อันนี้ของเขาขาดด้วยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ นี่แม่แหม่มก็จะเรียงผักนะคะ เรียงผักก่อน อยากได้ปริมาณไหนสั้นๆ ยาวๆนะคะ โอ้โห ได้ตามชอบเลย สามารถใส่เส้นขนมจีนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเป็นแบบเราลดความอ้วนไงคะ ก็เลยตอนเย็นนะคะ ช่วงเย็นเนี่ยเราไม่ได้อยากกินแป้งนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ขนมจีนค่ะก็ใส่เนื้ออกไก่ใส่กุ้งเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ ค่ะแป๊บเดียวเนี่ยค่ะ แผ่นก็นุ่มแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แผ่นนุ่มแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ดึงแน่นๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวตอนจบเอากุ้งใส่นะคะ ตรงนี้จะได้เห็นแบบเห็นกุ้งสีสวยๆค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ
กระทะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วนี่ก็เป็นเนื้ออกไก่ค่ะ แม่แหม่มก็จะหมักด้วยเกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็ผงกระเทียมค่ะ ใส่ลงไปเลย
แล้วนี่ก็คือเห็ดนะคะ เห็ดโคนหลวงหรือว่าเห็ดชิราตากินะคะ ใส่ไปข้างๆดูนะคะ ถ้าสุกก็กลับด้านค่ะ กลับด้านเลย สีได้ยัง โอ้ สีเหลืองสวยใช้ได้ค่ะ นะคะ ปิดฝาเขาจะได้แบบว่าสุกแบบละอุละอุค่ะ ก็เปิดฝานะคะ น่าจะสุกแล้ว นี่นะคะ ก็ใส่เนยลงไปนะคะ ผัดให้หอมๆก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่ค่ะก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ก็ต้มผักตามชอบนะคะ เป็นเห็ดรวมสาหร่ายวากาเมะนะคะ หัวไชเท้าก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ผงดาชิลงไปนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่หอยลงไปเพิ่มรสชาติ นี่คือหอยชิจิมิค่ะ ถ้าอยู่ไทยก็ใส่หอยลายได้เลยค่ะ นี่ค่ะพอหอยชิจิมิสุกใช่ไหม สุกแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊ส พอปิดแก๊สก็เอามิโซะนะคะ นี่ใส่ตะกร้อแบบนี้ปิดแก๊สก่อนนะคะ จะได้ไม่เปรี้ยวแล้วก็แกว่งไป เนี่ยค่ะ ก็ได้เป็นมิโซะซุปแบบง่ายๆแล้วค่ะ ง่ายไหม ตักฟองออกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ จะใส่เต้าหู้เพิ่มก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารคลีนเพื่อสุขภาพนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ปอเปี๊ยะสดของเรานะคะ แม่แหม่มจะใส่น้ำมายองเนสนะคะ เอาแบบอ้วนแบบ half นะคะ ครึ่งหนึ่งไก่ของเรา แล้วก็เห็ดใช่ไหมคะ มิโซะซุป แล้วอันนี้แม่แหม่มก็ตุ๋นรังนกให้พ่อแว่นนะคะ ใส่ลำไยด้วยนะคะ กับน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย0แคลอรี่นะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ค่ะ นี่ค่ะ อาหารเย็นนะคะ แบบอร่อยอร่อยของพ่อแว่นค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เอาอิตาดาคิมัสกันยัง
いただきませんよな。
<laughs> แม่ไม่ได้กดอัด
うん、いただきます。
<laughs>
うん。
นี่ค่ะ มื้อเย็นก็ของพ่อแว่นก็จะเน้นโปรตีน เน้นไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็จะไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันให้น้อยหน่อยก็จะเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ
うん。
ก็จะกินประมาณนี้ ก็มีนาโตะด้วย
まあ、食べるか？
นามาฮารุมากิ ปอเปี๊ยะสดของพ่อแว่น แม่ก็ทำให้แบบว่าตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ในนั้นมีทั้งกุ้ง มีทั้งเนื้ออกไก่นะคะ น่าจะอิ่มนะแบบเนี้ย
うん。うん。
เอ้ย ปิจิคัน ปิจิคัน เป็นอะไร กินแบบนี้ก็มีประโยชน์ดี
うん。
เห็นใคร เห็นหัวใครแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย ให้กินข้าวแล้วแอบมาใต้โต๊ะอีกแล้วเนี่ย
พอกินข้าวก็แล้วที่เนี่ย
อันนั้นนั่นน่ะพี่จิดูค่ะ ดูสายตาพี่จิ เห็นไหม
รอเขาก่อน
รอให้พ่อทำไก่ตกกันสิเนี่ย
<laughs>
ตลกพี่จิจริงๆเลย หนูเอาสาหร่ายโรยข้าวไหมลูก
うん。
หนูอยากเอาสาหร่ายโรยข้าวไหม เอาใช่ไหม
うん。เดียมู
เดี๋ยวแม่เอาสาหร่ายให้ แม่แหม่มอิ่มแล้วนะคะ แม่แหม่มกินไปแล้ว ก็อยากได้ dark chocolate แต่พอ dark chocolate รู้จักใช่ไหม
うん。
dark chocolate คือช็อกโกแลตอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่มีน้ำตาลผสมอ่ะ แบบนั้นอ่ะดีต่อสุขภาพนะ เอามาทำขนมได้ หรือ 99% ก็ได้ dark chocolate
ไม่อร่อยนะแต่กินกล้วยซื้อแล้วดิ
ไม่ใช่ มันก็จะขมๆไง เอามาผสมกับกล้วยกับอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้ความหวานของกล้วย ก็อร่อยดี ตอนนี้ญี่ปุ่นเริ่มหนาวแล้วนะคะ ญี่ปุ่นเริ่มหนาวแล้ว เริ่มแบบอากาศแบบ 9 องศาตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 9 ถึง 20 กว่าองศา แม่แหม่มก็เลยเริ่มเนี่ยค่ะ
パパ
เริ่มใส่เสื้อแขนยาว
うん。
明日ハロウィン。
あ、そうだ。でも大丈夫、いいの。ここは日本だからハロウィンないの。
อืมอ้าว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 ไอไอความจริงไอนี่ไม่น่ากินนาโตะนะเนี่ย
あ、あら。
กินนาโตะจะทำให้ไอเนี่ย เดี๋ยวไอมาติดพ่อเนี่ย อ๋อ <laughs> พ่อแว่นบอกว่าตอนที่แม่กลับไทยตอนนั้นอ่ะ แล้วพ่อแว่นเป็นโควิด โนอาเป็นโอ้โหทรมานสุดๆเลยที่ไม่มีแม่
インフルエンザいいか。
เออ เป็นไข้หวัดใหญ่อีกค่ะ
うん。
เป็นไงไม่มีแม่ลำบากเลย
อยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร
พอแม่อยู่ด้วยไม่มีเป็นอะไรเลย <laughs> โอ้โห
อือหือ
ใช่ไหมต้องให้แม่อยู่ด้วยใช่ไหม
อืม
ได้กินปอเปี๊ยะสดๆหัวเหม่งอ่ะลูกหัวเหม่งของแม่
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นสาวขี้อายแล้วค่ะ ตอนเด็กๆอ่ะเขาก็จะพูดเยอะ แต่พอโตมาเป็นสาวเขาก็ต้องวางตัวนิ่งๆ เหมือนแบบเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนะ ก็คุยเล่นกับแม่ปกติ อุ้ยนั่นน่ะตีเลย แต่พออัดคลิปปุ๊บแสดงเลยเป็นเจ้าหญิงพูดน้อย
いいの
เมื่อกี้ยังตดอยู่เลยปูดปาปูดปา
<laughs>
อายไหม
ほら、普通に食べなさい。もう大丈夫。
แม่ เมื่อกี้ยังตดให้แม่ได้ยินอยู่เลย พอเข้ากล้องนี่เรียบร้อย <laughs> อายไหม เนี่ยค่ะเขาโตเป็นสาวแล้วเขาขี้อายเขา8 ขวบแล้วค่ะ ดูทำหน้า สาวขี้อาย เออเป็นโดเรมอนเหรอลูก เป็นโดเรมอนด้วย มีเมียอยู่บ้านก็ดีอะเนาะไม่เป็นอะไรเลย มีความสุข
うん。
พ่อใส่เยลที่หัวเหรอ
うん。はいな。
ใส่น้ำ
なんで？
แม่แบมตัดผมให้พ่อแว่นค่ะ นี่พ่อถ้าคิดค่าตัดผมเนี่ย
うん。
แม่อยู่กับพ่อมา18 ปี เดือนหนึ่งตัด1 ครั้ง
50か。
จะมา50 บาทอะไร เฉพาะแค่ค่าตัดผมให้พ่อ18 ปีเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แค่ใจปัตเตอร์เลียน
แหมแค่ใช้แบตเตอเลี่ยน พ่อแม่กลับไทย3 เดือนหูจะเป็นจะตาย
プラやってงานสิ
ประหยัดเงินอะไรล่ะ
อืม
กินข้าว เดี๋ยวพ่อแว่นจะได้ผอมเหมือนตอนหนุ่มๆแล้วค่ะ
うん。お腹いっぱいになってきたな。
อิ่มเหรอ
いや、でも。
นั่นนั่นนั่นไม่น่าเชื่อค่ะ เพราะแว่นเขาจะอิ่มทั้งที่แบบว่าเนี่ยไม่ได้มีข้าวนะ
うん。
เพราะว่าแม่ให้โปรตีนเยอะค่ะ โปรตีนจากอกไก่ โปรตีนจากเต้าหู้
うん、ก็มีสิปากกาบ่ให้เด็ด
ฮะ
うん、ここやほか。
แม่จ๋า
เออใช่เนาะแป้ง เออนิดนิดหน่อยไม่เป็นไร
คือ
แผ่นแป้งมันมีคาร์โบไฮเดรตนี่นาเออลืม ได้แต่ไม่เป็นไร2 แผ่น ไม่กี่แคลหรอก
แม่จ๋า
จ้า
พ่อยังไม่ปอบมาธรรมดานะ
เพราะยังไม่ผอมแต่ว่ากำลังจะผอมไงลูก แล้วโนอาอะ
ใกล้จะปอ
ปูบปูบ ปูบปูบ
อืม
30
พ่อแว่นกินซุป
อืม
รัง
パパ、
นกตุ๋น
今日かけっこないんだと思う。
ความหวานก็คือเอาความหวานจากลำไยแห้งนิดหน่อย
うん。
แล้วก็ผสมกับน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย0
うん。
แคลอรี่ แล้วก็ใส่เกากี้ค่ะ
パ、今日かけっこないんだと思う。
うまいわの一番。
そう、世界
คือเราจะ
一番だ。
ทำให้หวานน้อยนะคะ
うん、おいしい。
อร่อยใช่ไหม แอบถ่ายสาวค่ะ เอาไปไหนกันแล้วเล่า ไอ้พ่อลุงมาสวัสดีก่อน จะไปแล้ว สวัสดีสวยๆยัง อันนั้นเต้นให้คุณลุงคุณป้าดูก็ได้ กีฬาสีเหรอลูก เต้นท่าไหน ตกลงจะจบท่าไหนดี ตกลงจะจบท่านี้ ท่าอะไรดี
うん。
จบท่าแมวเหรอ อันนี้คือท่าจบเขาให้คิดเองค่ะว่าท่าเต้นตอนจบ
อะไรดี
<laughs> เอาท่าอะไรดีมาถามแม่ทุกวันเลย โอเคในคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะโนอาสวัสดีสวยๆหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ทำมือยังไงคะ ไม่ใช่แบบนั้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ